คนรวยไม่จำเป็นต้องซื้อประกันชีวิต นี่คือเรื่องจริงนะครับ ถ้าตัวแทนประกันชีวิตคนไหนนะไปบอกคนรวยว่าเขาจำเป็นต้องซื้อประกันชีวิต อย่าไปเชื่อครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนรวยเนี่ยเขาแปลว่าวันนี้เขามีเงินเขามีหลักทรัพย์ เยอะแยะมากมาย วันนี้เขาจากโลกนี้ไปเนี่ยนะครับเขาไม่ได้สร้างภาระแต่เขากลับสร้างทรัพย์สินให้กับคนข้างหลังนะฮะดังนั้นคนรวยจึงไม่จำเป็นต้องซื้อประกันชีวิต ในขณะที่คนไม่ค่อยมีเงินจำเป็นต้องซื้อประกันชีวิต เพราะว่าถ้าไม่มีเงินแล้วเขาจากโลกนี้ไปแปลว่าเขาจากไปแบบค่าตัวกลายเป็นศูนย์ ประกันชีวิตจะช่วยนะครับ เปลี่ยนการสูญเสียไม่ให้สูญเปล่านะครับ เป็นเงินก้อนหนึ่งสำหรับให้คนข้างหลังเขาเลี้ยงชีพต่อไปได้ แต่คนรวยซื้อประกันชีวิต เพราะมันเป็นการส่งต่อมรดก มันเป็นการสร้างทรัพย์สิน สามารถ double ทรัพย์สินให้งอกเงยขึ้นได้ และเป็นวิธีการที่มหาเศรษฐีระดับโลกเขาใช้ส่งมอบทรัพย์สินกันครับ